การประเมิน ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยางสุขวัฒน์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสุนิสาหมอกมืด วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกสิบห้า คน โรงเรียนบ้านยางสุขวัฒน์มีการบริหารจัดการดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผน การพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำไปสู่การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูปฏิบัติหน้าที่การสอน เตรียมการสอน การจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูนำสื่อ นวัตกรรม ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ได้รับความรู้ที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียน และเข้าใจในเรื่องที่เรียนเพิ่มมากขึ้น มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริม ริเริ่มพัฒนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อปรับปรุงผลการทดสอบต่างๆ ทำให้ครูสามารถปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน มีการศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้ดีขึ้น ด้านที่สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา มีการจัดรูปแบบการบริหารงานสี่ฝ่าย ประกอบด้วย งานบริหารทั่วไป งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานบุคคล ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการประชุมแต่งตั้งคณะทำงาน ตามบทบาทหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ มีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายร่วมกัน โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ กิจกรรมรักการอ่าน และมีหน่วยงานภายนอกมาแนะแนวการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยผู้บริหารและคณะครูได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทราบถึงความเป็นอยู่และสภาพปัญหาของนักเรียนแต่ละบุคคล เพื่อที่ทางโรงเรียนจะสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างทันท่วงที ด้านที่สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาการบริหารงานสถานศึกษาจากสุขวัฒน์โมเดล เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ส่งผลดีต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ร่วมมือกับชุมชน ผู้นำชุมชน ท้องถิ่น และผู้นำท้องถิ่น เพื่อสร้างเครือข่ายร่วมกัน ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด และร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆของสถานศึกษา จัดระบบให้บริการของสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น เครือข่าย และงานจิตอาสา เพื่อระดมและจัดหาทรัพยากรทางการศึกษาในด้านต่างๆให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน โดยทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆ เป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าร่วมการอบรม ประชุม ตามหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น และมีการอบรมออนไลน์ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตามสมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตามที่กล่าวนั้น ส่งผลให้การพัฒนางาน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานตำแหน่งบรรลุเป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ อันจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงและเข้มแข็งรอบด้าน ซึ่งส่งผลดีแก่โรงเรียน ตัวข้าพเจ้า คณะครูและชุมชนต่อไป